เขียวๆเป็นใบตองใบตองไง สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาลองทำลิปสติกจากลิปบาร์เนาะอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนวาสลีนที่ทาปากนะคะ มีกลิ่นค่ะทุกคนแต่อาจจะไม่มีสีอะไรนะคะนี่ อันนี้เป็นกลิ่นอะไร ขอดูหน่อยอู้ ก็เป็นหอมๆแบบธรรมดาเลยทุกคนไม่ได้เป็นกลิ่นแบบว่าฉูดฉาดอะไรมากมายนะทุกคน ดมซิ อืมอันนี้ออกเป็นขี้ผึ้งขี้ผึ้งค่ะ มีกลิ่นความเป็นขี้ผึ้งอันนี้ล่ะ สีเหลือง อืมอันนี้หอมอ่ะอันน้ำผึ้งอันนี้กลิ่นน้ำผึ้งหอมดีชอบกลิ่นนี้จัง อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้ไม่ก็ว่านหางจระเข้หรือเปล่าสีออกเขียวๆทุกคน อืม บอกไม่ถูก <laughs> ชอบสีเหลืองสุดนะกลิ่นสีเหลืองหอมสุดเลยทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาลองทำสไลม์เนาะเอาเขียวอันนึงเนาะเอามาลองทำดูค่ะว่าจะทำสไลม์ได้จริงไหมไปดูค่ะ แพ็กเกจเขาน่ารักมากๆเลยเนาะมาเดี๋ยวเราจะใส่กาวน้ำขุ่นสองช้อนกาวน้ำใสสองช้อนนะคะ จะใส่น้ำเปล่าไปอีกสองช้อนนะคะ ส่วนมาก Papapha จะไม่ค่อยชอบใส่สีเนาะอยากให้เขาออกเป็นสีที่ มากับตัวของ makeup นั้นๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่สีเขียวนี้จะออกมาเป็นยังไงสวยเนาะน่ารัก รู้ว่าจะใช้อะไรขูดนะทุกคน เขาก็ออกเป็นมีความเป็นครีมครีมทุกคนคล้ายๆเอ่อ ก็เหมือนวาสลีนแต่วาสลีนแข็งกว่าอันนี้นิ่มกว่าค่ะ จกออกหมดเลยนะ <laughs> เอามาพักพิงไว้บนนี้นะ มันมีความเป็นลื่นๆทุกคนเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้สไลม์ของเรามันแผลบแล้วก็เนื้อดีแล้วก็เงาก็ได้นะเป็น แบบเนื้อกอสอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนว้าว ว้าวว้าว เนื้อกอสก็มาเจ๊มา โอเคทุกคนจะเป็นแบบว่าเขียวๆและเลื่อและเลื่ออยู่ในนั้นเพราะว่าเขาไม่ค่อยแตกตัวเท่าไหร่เขาเป็นน้ำมันน้ำมันนะทุกคนเราใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย Papapha ขอใส่เป็นบอแรกไปเลยนะคะ เพื่อความเจ้มจนสูงสุด <laughs> นี่คนปุ๊บนี่เป็นก้อนเลย ออกสีขาวๆเขียวๆเป็นใบตองใบตองยังไงไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวขอนวดก่อนนะคะนี่ถ้านวดแล้วข้างในที่มันเป็นชิ้นๆก็จะเข้ากันนะทุกคน
Okay.
ได้ทุกคนได้แล้วค่ะ เนื้อมีความมันมาก เงามาก เหมือนใส่โลชั่นราคาแพงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆทุกคน ซึ่งแบบดีมาก ดีต่อใจมาก มือก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นไปเลย เล่นสไลม์สนุกไปอีก ทุกคนนึกออกไหมเนี่ย เนื้อฟินมาก เงาสุดเลยนะคะ นี่เงาสุดกระดิ่งแมวเลยนะคะ สุดจัดกระดิ่งแมวเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน makeup เราจะมีมาเรื่อยๆนะช่วงนี้เนาะจนกว่าจะพบกันอีกนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ